สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลอเรนซ์ วอง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ และนางจื่อลุยหลูภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ประเทศไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2508 และจะมีการฉลองการครบรอบ 60 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปี 2568 โดยในการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์จะร่วมหารือทวิภาคีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนการเยือน การเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระดับประชาชน และความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ รวมถึงผลักดันความร่วมมือในสาขาใหม่อาทิ ความมั่นคงทางไซเบอร์ เศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว การลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยา ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพวาดสีน้ำมัน อาคารรัฐสภาหลังเดิมของสาธารณรัฐสิงคโปร์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่างหูแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา 17:26 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนายเอลีอุด คิปโชกีนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อแจ็คเก็ตรุ่นพิเศษเอลิอุด คิปโชกีในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยในฐานะแขกเกียรติยศเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมและประชาสัมพันธ์การจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอน Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 นายเอลีอุด คิปโชกีเป็นนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาและทูตสันถวไมตรีด้านจรรยาบรรณและค่านิยมด้านกีฬาประจำองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเป็นเจ้าของสถิติการวิ่งมาราธอนในระยะเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมงเป็นคนแรกของโลกและได้รับเหรียญทองวิ่งทางไกลในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกณนครริโอเดจาเนโรสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเมื่อปี 2559 และกีฬาโอลิมปิกณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2563
2 ชั่วโมงคนเดียวในโลกครับ 2 ชั่วโมงก็เฉลี่ยประมาณ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
So I will be running on Sunday to promote sport at the same time.
ครับ ครับ
No.
I'm quite a fan of you, but I think I can't. It would be impossible to catch up with you. <laughs>
I'll run your pace.
ว่าเขาอยากวิ่งในเวลาเดียวกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียซึ่งตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ความว่า พณท่านนายมุฮัมมัดวะลัดเชคอัลคอชวานีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียกรุงนูอาร์ชอตในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมอริเตเนียมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดระยะเวลา 4 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียได้พัฒนาและเจริญงอกงาม บนพื้นฐานของความปรารถนาดีและความเคารพซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาความร่วมมืออันจะยังประโยชน์ร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานคอมมาร์ท 2024 วันนี้เวลา 14:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานคอมมาร์ท 2024 ซึ่งบริษัท ARIP จำกัดมหาชนจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ 24 และเป็นการจัดงานครั้งที่ 66 ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการสินค้าและบริการด้านเทคโนโลยี ICT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อาทิ ไอทัน ผู้พัฒนาระบบบ้านอัจฉริยะของไทย ร่วมกับทูย่าสมาร์ทวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่การออกแบบอุปกรณ์และแผงวงจร รวมถึงพัฒนาสินค้าตามความต้องการด้วยทีมคนไทย อาทิ Wireless Smart Home Wireless Smart Condo Pet Friendly Solution และ Elder Care Solution นอกจากนี้ยังมีสินค้าและบริการด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ICT จากเจ้าของตราสินค้าและผู้จำหน่ายสินค้ามารวมไว้ให้ผู้บริโภคได้เลือกชมเลือกซื้อจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2567
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปในงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วันนี้เวลา 16:22 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center ฮ.6-7 เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีในงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านงานหัตถศิลป์และหัตถกรรมไทยให้ดำรงคงอยู่ด้วยพระอัจฉริยภาพ ทำให้สามารถสร้างงานสร้างรายได้แก่ประสบนิกรอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานเหรียญรางวัลแก่คณะทำงานกระทรวงมหาดไทยกรมการพัฒนาชุมชนและดีไซเนอร์ที่สนองงานผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกประจำปี 2567 พระราชทานเหรียญรางวัลการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี 2567 แบ่งเป็นเหรียญรางวัลพิเศษเหรียญทองประกอบด้วย Best of the Best ได้แก่ประเภทผ้ายกใหญ่จากพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเหรียญรางวัลพิเศษขวัญใจแม่น้ำหอมประเภทผ้ายกจากปาริชาติไหมไทยจังหวัดลำพูน รางวัลเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญนาคแก่ผู้ชนะการประกวดประเภทผ้า 14 ประเภทและประเภทงานหัตถกรรมรวม 44 รางวัลรวมทั้งประกาศนียบัตรแก่รางวัลชมเชยประเภทผ้าและประเภทหัตถกรรมรวม 30 รางวัลโดยปีนี้มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายรวมทั้งช่างทอผ้าและงานหัตถกรรมจาก 4 ภูมิภาคส่งผลงานเข้าประกวดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 15 สิงหาคม 2567 รวม 8,651 ชิ้นงาน และพระราชทานโล่รางวัลต้นกล้านารีรัตน์แก่ผู้ชนะการประกวดตามโครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ยางโอท็อปสู่สากล เหรียญทองแก่นักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่และประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพและหนังสือรับรองสมรรถนะระดับ 6 สาขาวิชาชีพอนุรักษ์งานศิลป์หัตถกรรมและงานพื้นบ้านและสาขาผ้าเขียนพิมพ์ลายของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน สำหรับนิทรรศการดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Silk Success Sustainability เพื่อสร้างความรับรู้การพัฒนาผลงานผ้าไทยสู่สากลและเผยแพร่ความสำเร็จของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประกอบด้วยนิทรรศการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ในการฟื้นคืนภูมิปัญญาการถักทอผืนผ้าและหัตถศิลป์พื้นถิ่นไทยจัดแสดงโต๊ะทรงงานเมื่อครั้งเสด็จไปในงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชน นิทรรศการโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกอาทิผ้าลายพระราชทานในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งได้พระราชทานผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเป็นลายแรกเมื่อปี 2563 และในปีนี้พระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์โดยมีลายผ้าพระราชทานแล้วรวม 9 ลาย นอกจากนี้มีการจัดแสดงภูมิปัญญาสาธิตเช่นการปักผ้าด้วยมือซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ของไทยที่อยู่บนเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้มาอย่างยาวนานการสลักถมเงินถมทองงานศิลปะหัตถกรรมดั้งเดิมของไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่เป็นที่นิยมมากในสมัยรัตนโกสินทร์และการสาวไหมลงกระบุงเป็นภูมิปัญญาโบราณในการเตรียมเส้นใยทำให้ได้เส้นไหมมีความเรียบนุ่มลื่นและเงางาม รวมทั้งการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทยร่วมสมัยผ้าไทยลายอัตลักษณ์ 4 ภาคผ้าไทยจากโครงการศิลปาชีพและผ้าไทยโดยการออกแบบของดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแบบภูมิปัญญาจากผ้าไทยโดยดีไซเนอร์แบรนด์ไทยจำนวน 16 แบรนด์ซึ่งนำผ้าไทยที่ถักทอด้วยเทคนิคประเภทต่างๆมาออกแบบตัดเย็บสามารถสวมใส่ได้ทุกวัยอาทิสิริวัณณวรีผ้าไหมจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาสาว่าผ้าไหมขิดจากอุดรธานีและผ้าไหมออแกนซ่า วิชรวิทย์ ผ้าไหมมัดหมี่จากโครงการนาว่าโมเดล มิลินผ้าชาวไทยภูเขาจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ไอราดา ผ้าไหมแต้มหมี่จากจังหวัดขอนแก่น วิกทีรุธผ้าไหมยกดอกลำพูนจากเรวัตไหมไทย และดีไซเนอร์รุ่นใหม่ นายทวีศักดิ์จัตุวัน นักออกแบบรุ่นใหม่แบรนด์ชัยโกเลเบล ใช้ผ้าไหมทอมือที่มีลวดลายสร้างสรรค์ ด้วยการต่อยอดเทคนิคมัดหมี่จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่นอีสาน สู่รูปแบบสมัยใหม่ ผู้สนใจสามารถชมงานหัตถศิลป์และงานหัตถกรรมของไทยในงาน Silk Festival 2024 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ จนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้ที่โรงเรียนทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2503 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านและเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 เมื่อปี 2558 จัดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 457 คน มุ่งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนสอดแทรกหลักคุณธรรมและจริยธรรม ตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนในกลุ่มชาติพันธุ์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงบ่ายที่โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกอำเภอสองแควซึ่งจัดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปี 2528 ด้วยหน่วยห้องเรียนเคลื่อนที่ของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ต่อมาในปี 2531 จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเปิดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 276 คน มุ่งเน้นการพัฒนาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สำหรับโครงการกองทุนการศึกษาจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินงานในการพัฒนาโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมอันเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการดังกล่าวโดยพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเพิ่มเติม
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567และเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ